แต่เมื่อแพทยสภาเขาสรุปแล้วว่ารายงานการรักษารายงานอาการป่วยนั้นมันเป็นเท็จ ป.ป.ช.ก็ตั้งธงในการเอาผิด แต่ปัญหาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือหลังจากที่แพทยสภา ออกมาแถลงว่า ไอรายงานทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจส่งไปหรือแม้กระทั่งถ้อยแถลงของกรมราชทัณฑ์เนี่ยมันเป็นเท็จทั้งสิ้น เมื่อมันเป็นเท็จทั้งสิ้นป.ป.ช.ก็ต้องขยับสิครับเพราะมันไม่จำเป็นจะต้องเอาเวชระเบียน ที่ขอแล้วขออีกไม่ได้ป.ป.ช.ขอโรงพยาบาลตำรวจก็ไม่ได้ ขอใครก็ไม่ได้เนี่ยแต่เมื่อแพทยสภาเขาสรุปแล้วว่ารายงานการรักษารายงานอาการป่วยนั้นมันเป็นเท็จ ป.ป.ช.ก็ตั้งธงในการเอาผิด กรมราชทัณฑ์เอาผิดโรงพยาบาล ตำรวจบุคคลทั้ง12คนก็แยกกันเป็น3กลุ่ม ท่านทั้งหลายครับ กลุ่มหมอของโรงพยาบาล ราชทัณฑ์1กลุ่ม กลุ่มอธิบดีกลุ่มรองอธิบดี กลุ่มผู้บัญชาการเรือนจำพัสดีเวรอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นคือคนที่เซ็นอนุมัติให้คุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาล30วัน60วัน90วันนี่เจอหมด คำถามก็คือ เมื่อราชทัณฑ์ทั้งหมอ ทั้งตัวผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นอธิบดีรองอธิบดี ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพพัสดีเวร เจอเนี่ย มันจะมีใคร ที่จะทำหน้าที่แทน อธิบดีเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ชี้มูลก็ต้อง หลุดจากการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องตั้งคนใหม่มาเป็นอธิบดีตั้งคนใหม่มาเป็นรองอธิบดีตั้งคนใหม่มาเป็นผู้บัญชาการเรือนจำ พิเศษกรุงเทพและพัสดีเวร แล้ว คนใหม่ใครจะมาทำเรื่อง ขออนุญาต เอาคุณทักษิณไปติดคุกที่บ้านจันทร์สองล่า นี่เป็นคำถามโตๆ ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยเริ่มพูดคุยกันว่า นายใหญ่จะได้ไปติดคุกที่บ้านเหรอ เพราะเรื่องเดิมที่เอาไปไว้โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ทั้งกรมราชทัณฑ์ทั้งหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั้งหมอโรงพยาบาลตำรวจล้วนแล้วแต่มีโอกาสไปใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ในคุกทั้งสิ้นทั้งคดีละเมิดอำนาจศาลที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย คดีละเมิดอำนาจศาลนั้นจะเกิดขึ้น ภายหลังวันที่13มิถุนายนคนละ6เดือน หลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยคดีผิดกฎหมายอาญามาตรา 57หนัก ดังนั้นขณะนี้คนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเขาไม่มั่นใจว่าแผนการของ นายใหญ่ที่กำลังพยายามให้ทีมกฎหมายศึกษาหาช่องทางหาบุคคลที่จะทำเรื่อง ขออนุญาตไปติดคุกที่บ้านให้กับนายใหญ่เนี่ย ใครจะกล้าทำไหม นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองกรณีศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการกำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษ เรื่องนี้ ทำให้คุณทวีสอดส่องหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับ เมื่อสั่งรับแล้วก็สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็เหลือเฉพาะ คำวินิจฉัย ถ้าวินิจฉัยไปทางลบแน่นอนครับจะต้องมีคนไปยื่นปปช.และคุณทวีสอดส่อง ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมไปเลย คำถามก็คือคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คนใหม่ ใครจะมากล้าทำเรื่องเอาตัวของคุณทักษิณไปติดคุกที่บ้าน สองคำถามนี้แหละครับเป็นคำถามสำคัญที่วนเวียนอยู่ ในพรรคเพื่อไทย และผมก็เชื่อโดยสุจริตใจนะครับว่าคุณทักษิณแกก็ต้องคิดเรื่องประเด็นนี้เหมือนกัน ว่าถ้าแกไปวันที่13เนี่ย แล้วศาลอ่านคำวินิจฉัยไปในทางลบแกต้องกลับไปติดคุกอีกใครจะมาจัดการเรื่อง ขออนุญาตใช้ระเบียบกรมราชทัณฑ์เอาตัวของคุณทักษิณไปติดคุกที่บ้านจันทร์ส่องหล้า นี่แหละครับคือข้อวิตกกังวล ดังนั้นก็ต้องบอกกับ พลพรรคเพื่อไทยทั้งหลายนะครับว่า ถ้าต้องการจะสู้ก็ต้องพยายามสนับสนุนหรือเสนอความคิดให้กับ คุณทักษิณนะว่าการอยู่ นอกคุกนั้น มันมีผลประโยชน์ต่อการสู้ทางการเมืองมากที่สุด อยู่นอกคุกก็อยู่ที่ต่างประเทศอยากจะพบใครก็เรียกสิครับ มาสิงคโปร์ เรียกไปพบหรือว่าจะไปดูไบก็ไปพบที่ดูไบก็ได้ก็อยู่บ้านก็อยู่นั่นอยู่แล้วนี่ นี่คือสิ่งที่พลพรรคเพื่อไทยกำลังพยายามผลักดันอยู่ ส่วนคุณทักษิณจะเชื่อหรือไม่ เอาละครับตอนนี้นี่ยังไม่ได้กล่าวหาว่าคุณทักษิณจะหนีหรือไม่หนี แต่ เอาเป็นว่าตอนนี้อยู่ระหว่าง ตัดสินใจ คือคุณทักษิณแกก็คงมั่นใจนะครับไอ้หนีไม่ยากหรอก หลบออกไปจากประเทศไทยนี่ ทำได้ และผมก็เชื่อว่าความสามารถ อิทธิพลบารมีทรัพย์สินเงินทอง ที่จะใช้ในเรื่องพาคุณทักษิณลักลอบหลบหนีออกไปต่างประเทศนั้นผมว่ามีขีดความสามารถมีศักยภาพหนียังไงก็หนีได้สำเร็จอยู่แล้วครับ ปัญหาก็คือหนีไปแล้วจะบงการการเมือง ได้เต็มศักยภาพเหมือนเดิมไหมนี่ก็ต้องคิด